สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็มาถึงที่ทำมาถึงงานประเทศบาลานะก็จะอยู่หม้องนั้นนะครับนี่
เอ๊ะ
มันบ่มีหม้องนอนนะครับเราต้องนอนนำโรงรถมันร้อนแรง นอนบ่ได้นะครับก็เลยพากันมาย่างบิ๊กซีนะครับผม แล้วมาดูพี่ๆเขาทำอะไรกันครับนี่ พี่เก่งพี่โจ๊กเกอร์กับพี่ตังทำอะไรกันเนี่ย สบายไหม
ปวดแต่อยากนอนเฉยๆนั่นเองตู้ตุ๊กตา
โอ๊ยมันแม่บ่เห็นซื่อๆ
นี่อ่ะ
อันนี้พี่ตังสบายหรืออะไรเนี่ย
อันนี้มีลูกเล่นนะ
อยากนอนอ่ะ
แบบย้ำในสิเบิดเวลา
ไม่มีที่นอน
เจ็บ
เจ็บเหรอ
มันไม่มีที่นอนนะก็เลยหาแนว
มาดูพี่เอกทำอะไรนะครับผมพี่เอกกับแค่ยังนี่
มีภารกิจ
โอ้เฮ็ดภารกิจจอดคีบตุ๊กตานะเป็นตาคีบยากครับอุ้ยน่ารักอ่ะ
พัดนอนหอดดาน
แล้วก็จะมีอ่ามีโซนเขานะครับผมคือว่าก็โอเคอยู่ครับผมบ่มีหม้องนอนแต่ว่าก็มีบิ๊กซีให้เดินอยู่นะครับก็เย็นดีครับ
เดี๋ยว
อุ้ย
เฮ้ยก็มีได้คลิปพอดีเลยจะเห็นได้จังไหน
อุ้ย อุ้ยครั้งเดียวได้เลย
เหรียญเดียว
อุ้ยทำไมได้
ป๊าด
ดูสิ
อุ้ยเดี๋ยว
ไหนอะเขาเรียกว่าอะไร
อืม
ประหลาดใจมาก
ครั้งแรกเลยอุ้ยพอดีครับ
เขาเรียกว่าตัวอะไรเนี่ย
พี่น่ารักมาก
ตัวอะไรวะ จำชื่อไม่ได้
เขาเรียกว่าตัวอะไรชื่ออะไร
ครับพี่นุ๊กไม่รู้จักแต่ว่า
อุ้ย
อุ้ยตกใจมากครั้งเดียวได้เลย
พอดีได้คลิปเลย
อุ้ย
ไม่คิดว่าจะได้นะ
ไม่แล้วแล้วมันคีบแล้วมันอยู่เลยเหรอ
มันมันมันก็จะเหมือนจะเหวี่ยงอะ
พี่เอลองอีกอันหนึ่งดี
เหรอ
ไม่อยากได้
หรือว่ามัน
เอานี้เนี่ยอยากได้นี่อยากได้ไทเบบี้ไง
ช้าง ก็คิดว่าเองสิ
ไม่ให้น้องอีก
ไหนพี่อาร์มพี่อาร์มเล่นพี่อาร์มเล่นเร็ว
ไม่
พี่ไม่ไม่มีตังค์พี่ไม่มีตังค์สด
เนี่ยเหรียญเดียวสิบบาท
ๆอุ้ยคือเก่งเท่
เอาคล้ายเบบี้แม่นี่แม่
หรือว่ามัน มันเป็นกับ มันเป็นกับตู้หรือเปล่าตู้มันอันนี้
มันก็มันก็ใช่ไม่ใช่ขามันอ่อนเพียงมันอยู่ไกลเห็นมาเมื่อกี้มันอยู่นี่
เอาเมื่อกี้มันอยู่ไหน
มันอยู่มันอยู่อันนี้ มันมีในคลิปกรอบอยู่
แล้วกลับ
ใช่
เหรอ
โอ้ยได้คลิปแล้วป๊าด
นี่นะครับ พอดีได้คลิปเลย
สองนาทียาวอีกอีก อีกหกนาที
เคยไปคีบอยุตลาดต้นตาลเบอร์สามร้อยกับอะไรพ่อโต
เอาบักหลักกับคลิปที่ล่ะอาเดาสีทายให้คลิปที่ล่ะ
ไม่หนูว่าไม่ได้อ่ะ
เคยได้ต้นตาลต้นตาลสามสิบบาทได้ตัวหนึ่งตอนนั้น ตัวเหลืองๆใหญ่ๆ
แสดงว่าเป็นกับพี่แล้วแหละเพราะหนูหมดสี่ร้อยหนูก็ไม่ได้สักตัวต้นตาล
เอาลองดูสิ
แล้วใครเบบี้เนี่ยน่ารักอยู่
นี่ก็ใครไปดี ลองตัวไว้กัน
อ่า
เออเอา
เราจะคิดใหม่
เอาต่อเร็วๆ เอามันเบิดตู้เลยอ้าย
คาเบบี้อุ้ยอันนี้มันเลื่อนได้เหรอโอ้ยดีดีดีนี่นี่นี่ใกล้ๆเนี่ยอุ้ยแล้ว Care Bear ทำไมเขาไม่ลงเขาตั้งไว้ให้เสร็จเหรอ อ๋อมันจะเบิดเวลาไปเลย
คือบ่นับ
เออเอออันนี้อะไรมันขึ้นตรงไหน
จังหวะมันบ่ได้แหม
บุ๊บบุ๊บ
จังหวะมันบ่ได้เห็นบ่ขามันอ่อนๆเอง
อืมขามันอ่อน
เออขาวัน
ยี่สิบบาทนะคะได้หนึ่งตัว
ดีแล้วอันนี้แหละเออ
น่ารักอยู่
เดี๋ยวจะลองอันนี้อีกสิบบาทค่ะ
อ่ะอ่ะลองเอาคาเบบี้นะ
มันไม่ไม่รู้ตัวไหนมาก็ตัวนั้นแหละ
เนี่ย ตรงนี้
เดี๋ยว
ก็สิ
มันต้องมีจังหวะมันด้วยเหรอ
อ๋อ
ต้องมีแบบดูว่ามันอยู่มุมไหนเหรอ
อ่ะก็ต้องมีจังหวะมันส่วนมากให้มันนอนคว่ำมันจะคีบง่าย
นี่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 คาเบบี้ตัวสีส้มหัวตุ่มไหม
อ่ะลองดูเหรียญหนึ่งนะคะ
หาเงินหลายเงินน้องเรียนหลายอยู่นี่
พี่ไม่หิวข้าวเหรอ กินข้าวบ่
มีลูกสาวเอาให้
เออ
ลองดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับ
เอาน้องมัน
ไม่เอาตัวเดิมมานะ
ได้ตัวไหนก็ตัวนั้นแหละอยากได้
นี่คาเบบี้ดันมา
อยากได้ช้าง
โอ้ยช่างบ่น่ารักเลย
ตัวเดิมนี่แหละ
อ๋อ มันต้องอยู่มุมมันโอ้ยไม่ได้ได้อาย
ไม่เข้าเลย ขาเบาๆเองไป
อืม
พอแล้วครับ
ได้เท่านี้แหละ
นี
งบสามสิบบาทพอแล้ว
่
แต่ว่าเหรียญแรกเลย
เรียนแรกได้เลยนะครับเพราะว่าโชคดีมาก ๆ เลย
อันนี้ไม่มีอีก
โอเคครับ ผมก็จะฝากคลิปไว้ประมาณนี้นะครับอืม
นากันเลยเลย
ฝากพ่อแม่กดติดตามกดฝากกดไลค์กดแชร์นำนะครับผม เสียงอาจจะเมื่อยๆนะครับ เพราะเพิ่งตื่น ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ไป.